โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับพบผมอีกครั้งใน Stormy Knight นะครับ เราเจอกับกิวเต๋าเหมียว <laughs> ใช่ไหมน่าจะเป็นกิวเวียดนามนะ เป็นกิวโหดครับ ผมจำได้ว่า rune แม่งโหดมาก โอเค โหดแค่ไหนทำใจเธอดูไอ้บ้านนี้น่าจะไหวครับ แล้วก็ บ้านล่างนี่ยังไงครับ เดี๋ยวเอาหลีกไฟตัวไม่อึดไป คือบ้านแรกเขาไม่มี lead speed ไม่มีตัวเร่งนะ ผมว่าไอโพเซดอนลมเขาน่าจะเร็วแหละครับ แต่ว่า ผม lead speed แล้วผมก็เร่งโอเคเขาวิวด้วยเขาชิลด้วยนะครับ โอเคจัดไป โอเคนะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ยังบินไม่ถึงเลยเอ้ยใจเย็น นั่นไงนั่นไงแม่งมึนหมดเลย <laughs> โอเค กะแล้วว่ามันต้องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าอีฟีก่อน ตีโคตรแรงครับ สตัน ไม่เอ็กต้าไม่ คิดจะให้อะไรกูบ้างไหม โอเคแค่นี้ก็ตายแล้ว เออมันต้องเอ็กต้าอย่างนี้ สตันหลุดรัว ขอบใจที่ปลุกขึ้นมา จัดให้ จัดให้ แทงให้ยับ สตันเข้าไป โอเค ลองไปบวกหนึ่งดูครับ โฮลัสดูด บ้านล่างก็คอนเซปต์เดิมครับคือ เขาช้านะเราเร็วกว่า บ้านบน มีลบปั๊บ มีลิงลม สู้ยากเหมือนกันแฮะ ลองดูครับ ใช้ทีมเดิมคอนเซปต์เดิม <laughs> มีตัว buff ปีกนะครับ น่าจะถ้าโดนล้าง buff แล้วไม่ stun ก็น่าจะไหวอยู่ นั่นไง <laughs> อะไรที่กลัวนี่แม่งได้หมดครับ แต่เขาไม่มีฮิว stun ไปรัวๆ ดูด มึนรัวๆ มึนรัวๆ ไหวไหมเนี่ย โอเค โชคดีนะ โอ้โอเลสอีก ดูดอีก น่าจะเสียลิง โอเค โอ้แสบอยู่เหมือนกันนะครับอย่างนี้ จำได้กีวอร์ดีครับกับตัวฮอลัสกับตัวรถ มันสตัน3ตัว โอ้เจ็บ ช่างมันนะ โชคร้ายครับ อันนี้โชคร้ายเลย ชิบหาย จะแพ้นะครับเนี่ย น่าจะรอสิอย่างนี้ ลองดิ้นรนดูก่อนครับ อย่าเพิ่งถอดใจ ตีเพียวๆนี่นะครับ โอ้โหเร็วจริงๆ สตันอีก ไม่อยากเสียโพล่านะ โอเคเสียก็ได้วะ จะได้วินมาครับ คิวนี้รูนดีนะ <laughs> โอเคผมขอลองบวก3ดูครับ สภาพทีมพิกลพิการน่าดู น่าจะเป็นทีมนี้นะครับ แล้วก็ทีมบน โอ้ทีมล่างสู้ยากเหมือนกันนะ ผมมีนิกวิว มีบอลน้ำวิวนะ บอลน้ำ บอลน้ำ แล้วก็มีวูบมืด มีใครวิวอีกวะ อ๋อ อย่างนี้ก็เป็นพีซน้ำได้นะผมว่า เดี๋ยวพีซน้ำมันเป็น ช้อยส์ที่ไม่ค่อยดีครับ จริงๆฟีดน้ำก็ได้นะ ฟีดน้ำผมวิวแล้ว อย่างนี้ดีกว่าไป เพราะทีมล่างปัญหาอยู่อย่างเดียวคือ อี อลมนะ เชี่ย ลิงลมยังวิวอีกเหรอ โอ้ยิงถูกตัวครับ มาถูกทางแล้วนาย อย่าสตันนะลูก พอแม่ง3ที โอ้โห อึดมาก อึดมากนะครับเห็นไหม ยิงถูกตัวตลอดเลยว่ะ ฟีดน้ำตัวนี้มันรักเลย ลดเกรดไปก่อนครับ ติดสโลว์ยิงเบาด้วยครับ สตันหน่อยไหม เอ้ย ไม่ตัน สตันไหม ไม่ตัน ไม่อะไรเลยเลย โอเค ตันแหละ รอมันหลุดไอเอนดรู โอเค นั่นไง ฟีดน้ำกู น่ะ โอเค win เป็นไงล่ะ extra turn เข้าไป เอาไฟดีกว่านะ โอ้โห3 ที เออ ดี อีกทีไหมแหม stun บอล เออ มันต้องอย่างนี้ลูก เออ stun บอล เออ มึงทำถูกแล้วครับ stun บอล ตายซะมึง ได้คืนเลยครับ จัดให้ บอลปะทะบอลโคตรง่วงเลย เป็นไงล่ะมึงโดนบ้าง หน้าหงาย เป็นไงล่ะมึง มึงต้องโดนแล้ว <laughs> มึงต้องโดนแล้ว โดนบ้าง ปาบเข้าให้ นี่หมันไส้ครับ เอาวะ เสมอ1 <laughs> ก็โอเคนะ แต่กิวนี้รูนแน่นดีครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ